สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์แล้วก็ถามว่า เฮ้ย แล้วสำหรับอาวุธของบราดล่ะนะฮะมันเก่งขึ้นหรืออะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะครับสำหรับบราดเนี่ยก็อันนี้ผมยกมา สอง รูปแบบแล้วกัน คือ Rhapsody นะครับกับ Aero Vulcan นะครับก็คือไฟกับลมนั่นเองนะครับ ในส่วนของ season หนึ่งเนี่ยรูปนี้เนี่ยคือมาจากเซิร์ฟ Global นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าไอ้บรรทัดที่สองเนี่ยที่พูดถึงการเพิ่ม damage ของ Rhapsody เนี่ยเซิร์ฟ Global เนี่ยเพิ่มแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าความแตกต่างนะครับของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยคือเขาบวกถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บวกถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง พี วี พี ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าทำไมเซิร์ฟ Global เนี่ยถึงมีการ nerf ตรงนี้เอา แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าเอ้ยมันแรงเกินไปหรือเปล่านะ หรือว่ามันโกงจนแบบว่าต้องเอาออกไปเลยอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกเพื่อนๆก่อนนะว่า Global เนี่ยไม่ได้เอาการเพิ่ม damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เข้ามานะครับ ก็คือมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ จะ พี วี อี พี วี พี ก็คือเพิ่มมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับสำหรับ Skill Rhapsody นะครับ อ่าอันนี้สิ่งที่เพิ่มมา season สองเนี่ยก็คือเพิ่มไฟ Skill Damage เนาะเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปด นะครับ season สามเพิ่มเป็น สิบเก้า นะครับ แล้วก็บวก หก ได้ พี ที เค นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ season สองแล้วก็ season สามเพิ่มเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์แค่นี้เลยนะครับ ก็คืออย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบวกสิบห้า คือยังเจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ เอออ๋อเปอร์เซ็นต์เพิ่ม เปอร์เซ็นต์เพิ่มนิดหนึ่งนะครับสำหรับบวกสิบห้าเนี่ยก็ season หนึ่งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่สวนเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ว่าพอ season สองกับสามเนี่ยคือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็น ห้าสิบ เลยนะครับ อ่านี่คือข้อแตกต่างเหมือนกันนะฮะ ต่อมานะครับกีตาร์ลมนะครับหรือ Electric เนี่ยก็ Wind Skill Damage ก็เพิ่มจาก สิบเจ็ด เป็น สิบแปด นะครับ season สามก็เป็น สิบเก้า นะครับ และเหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ยก็ยังแตกต่างกันอยู่คือว่า Serve Global เนี่ย พี วี พี เนี่ยมันไม่ได้ nerf เหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนไต้หวัน เออ นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันหรือว่ามันแรงหรือเปล่านะไอ้ skill นี้นะครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าพอมันบวก สิบห้า ได้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยิง สาม ดอกเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเรียก puppet มายิงได้อีกดอกหนึ่งเป็นสี่เลยนะเนี่ยอันนี้ถือว่าโหอันตรายมากนะสำหรับสายนี้แต่ว่ามันก็เป็นเรียกว่าเป็นสายที่ถูกลืมนะสำหรับกีตาร์ลมนะครับที่ทำ damage เป้าเดี่ยวอะไรแบบนี้เป็นธาตุลมนะครับ อันนี้เนี่ยก็ บวก สิบห้า เนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพอเป็นซีซั่นสองก็ยังคงเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่น่าสนใจที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือว่า ตัว บวก หก พี เอ ที เค เนี่ย ซีซั่นสองเพิ่มเป็น สิบห้า ซีซั่นสามเพิ่มเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เนี่ยคือข้อแตกต่างเนี่ยไต้หวันเนี่ย nerf นะครับ skill เนี่ย Arrow Vulcan เนี่ย ลดไปเหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี แสดงว่ามันแรงมากเลยดิ เอออันนี้ใครเล่นบาทเนี่ยเป็นตัว damage เนี่ยลองไปลองดูได้นะเอออาจจะเป็น meta ใหม่ก็ได้นะครับนะเห็นไหมอันนี้ก็ เป็นความแตกต่างที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ สาย sup นะครับก็คือตัว Legendary ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็ความแตกต่างเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยคือ เป็นแค่เรื่อง Range Damage เลยนะครับที่บวกหกเนี่ย ซีซั่นหนึ่งจะได้ Range P Damage เนี่ยคือการโจมตีระยะไกลกายภาพ สิบห้า ซีซั่นสองได้เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหก นะครับ ซีซั่นสามเพิ่มเป็น สิบแปด นะอันนี้เออก็ เพิ่มแค่นี้จริงๆอย่างอื่นเนี่ยไม่ ไม่แตกต่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสาย sup เนี่ย ไม่ได้แบบว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะอันนี้ก็เสียใจด้วยนะครับส่วนของแดนเซอร์จริงๆก็คือบิวมันเหมือนกันเนาะความสามารถอะไรที่มันเพิ่มมาคือมันเหมือนกันเลยนะครับก็ แส้ลมแส้ไฟอะไรพวกนี้คือบวกเหมือนกันเลยนะครับ Legendary แส้อะไรพวกนี้นะแส้กุหลาบเนาะก็เซตเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอาไปดูได้เหมือนกันนะครับเซตเหมือนกันเลยต่อมาในเรื่องของชุดของสวมใส่นะครับอันนี้ก็มีคนคอมเมนต์ถามมาเหมือนกันแล้วชุดล่ะเออซีซั่นสองกับซีซั่นสามเพิ่มมานะครับหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ในส่วนของเซตเอฟเฟกเนี่ยไม่เพิ่มเลยนะผมดูแลทุกเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตก้อยเซตเอ่อ Master of Magic เซต Tri Blade Spin White Wing เนี่ยไม่เพิ่มเลยนะครับในส่วนของเซตเอฟเฟกนะครับอันนี้นะครับก็ แต่ว่าสิ่งที่จะเพิ่มมาเนี่ยก็คือ อ่ะมาดูทีละชิ้นกันเลยนะครับ ชุดเกราะนะครับอันนี้ก็ซีซั่นสองจะได้วิทมาห้านะครับสำหรับเส้นก้อยอันนี้นะครับแล้วก็ เอช พี เพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต้าน cri เพิ่มมาอีกสองนะครับ Max เอช พี ตอนบวกสิบเพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าบวกสิบห้าได้ต้าน cri เนี่ยเพิ่มมาเป็น ยี่สิบห้า ซีซั่นสามอันนี้ก็เพิ่มวิทเป็นหกนะครับเพิ่ม Max เอช พี เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้าน cri เพิ่มมาเป็น สิบสี่ นะครับบวกสิบเป็น Max เอช พี เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็บวกสิบห้าต้าน cri เป็น สามสิบโหอันนี้แบบว่า เซตนี้ต้าน cri เยอะมากนะครับซึ่งก็ สำหรับใครที่เล่น cri เนี่ยก็โอ้โหเรียกว่า ถ้าเจอเซตนี้บวกสิบห้าเข้าไปเนี่ย ต้าน cri มันเยอะเนาะโอกาสที่จะ ตีติด cri เนี่ยอย่างผมเล่น Rogue Backstab เนี่ยโอ้โหถ้าเจอนี้ไปก็ หนาวเหมือนกันนะแทงไม่ติด cri เนี่ยคือแบบเบาลงไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเป็นข่าวร้ายก็เป็นข่าวดีเหมือนกันว่าถ้าเราตีบวกสิบห้าได้แล้วเราใส่เซตนี้นะครับเราก็จะมีโอกาสจะโดน critical น้อยลงเหมือนกันนะเออก็เปลี่ยนมีสองด้านเนาะแม้ว่าเราจะตีไม่ติดคีแต่ถ้าเราใส่เซตนี้เราก็จะถึกขึ้นเหมือนกันถ้าเจอสายคีด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับนะก็เป็นการ trade-off กันไปนะครับผ้าคลุมนะครับ M Def นะครับก็เพิ่มมาหนึ่งนะเป็นเก้า season สอง season สิบเพิ่มเป็นสิบนะครับ การ damage ระยะไกลอันนี้ก็เพิ่มเป็นสิบสอง season สามเพิ่มเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับบวกสิบนะครับการการโจมตีระยะไกลนะครับห้า season สองเพิ่มเป็นหก season สามเพิ่มเป็นเจ็ดนะครับเพิ่มที่ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกสิบห้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็การการโจมตีระยะใกล้นะครับ melee นะครับ P damage ก็ลดไปหกอันนี้ก็คือลดไปเจ็ดนั่นเองนะครับแต่มันเขียนบวกนะแต่จริงๆมันลดนะครับ ต่อมานะครับรองเท้าเนาะ season สองก็เพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลือด เอส พี นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Move Speed เพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Vit ตอนบวกสิบก็เพิ่มเป็นสี่นะครับแล้วก็ Heal นะครับก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Healing Taken นะครับได้รับ Heal แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ season สามนะครับเพิ่มมาอีก อย่างละหนึ่งเหมือนกันนะครับ Max เอช พี เอส เป็นแปดนะครับแล้วก็ Move Speed เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก season สองเนาะแล้วก็ Vit เป็นหกนะครับโอ้ดีเพิ่ม Vit มาสองเลยนะครับ แล้วก็ Healing Taken เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Set Effect นะครับก็เหมือนเดิมตรงนี้นะครับการเน้นลมไฟยังเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็ Max เอส พี เพิ่มแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ Master of Magic อันนี้ก็สำหรับเสกนะ ต้องดูเลยนะครับนะ Max เอช พี นะครับเพิ่มมานะ season สองเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ season สามเพิ่มเป็น สามร้อย นะครับ P damage ตรงนี้เนี่ยก็เท่าเดิมนะครับแล้วก็ต้านคีอันนี้เพิ่มมาสองเป็นสิบสอง season สามเพิ่มเป็น สิบสี่ นะครับ Max เอส พี เนี่ยบวกหกอันนี้ season สองกับสามเพิ่มมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ผ้าคลุมนะครับก็การเวทเนาะอันนี้แปดอันนี้เก้าอันนี้ก็สิบนะครับแล้วก็ Max เอส พี นะครับที่บวกหกได้อันนี้ก็คือเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ season สองและสามนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มี เปลี่ยนแปลงอะไรนะเหมือนเดิมครับผมนะฮะ ต่อมารองเท้าก็ Max เอช พี นะครับ season สองเนี่ยเพิ่มเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ season สามเพิ่มเป็น สี่จุดห้า แหมจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไม่ได้นะ เออแล้วก็ Max เอส พี นะครับ season สองกับสามเนี่ยเพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บวกหกนะแล้วก็ ยิงเงินเหมือนเดิมนะครับยิงเงินเหมือนเดิมเลยนะครับก็แค่นี้เลยสำหรับเซต Master of Magic นะครับ Set Effect ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคือถ้าที่ผมดูแล้วทุกเซตเนี่ย Set Effect มันไม่เพิ่มเลยนะครับ ต่อมา Time Blessing อันนี้เพิ่มเยอะนะเสื้อ เอช พี เพิ่มเป็น สามร้อย season สามเพิ่มเป็น สามร้อยห้าสิบ นะครับ P Damage จาก ห้า เพิ่มเป็น หก season สามเพิ่มเป็น เจ็ด นะครับต้านครีบวกแปดอันนี้บวกสิบแล้วก็ season สามบวกสิบสองเลยนะครับ บวกสิบได้ strength หนึ่ง season สองบวกสอง season สามก็บวกสามเพิ่มอย่างละหนึ่งแล้วก็บวกสิบห้าจะได้ พี เอ ดี เค บวกสองเนาะอันนี้ พี เอ ดี เค บวกสามอันนี้ พี เอ ดี เค บวกสี่นะครับโอ้โหอันนี้ก็เติบโตเห็นชัดเลยนะครับสำหรับ พี เอ ดี เค เนาะ Tri Base นะครับ Strength นะครับก็บวกหกเนี่ยเพิ่มหนึ่ง season สองเพิ่มสอง season สามเพิ่มสามนะครับบวกสิบ season หนึ่งเพิ่มห้า season สองเพิ่มหก season สามเพิ่มเจ็ดนะครับแล้วก็ พี ดี เค นะครับเพิ่มอย่างละหนึ่งเหมือนกันนะครับ season สองไม่เพิ่มเนาะบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า season สามเนี่ยเพิ่มมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ รองเท้านะครับ เอช พี อันนี้ season สองเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นห้านะครับ season สามเพิ่มเป็นหกนะครับ Strength เหมือนกันนะเพิ่มอย่างละหนึ่งนะครับ season สองเพิ่มมาเป็นสองนะครับ season สามอันนี้ Strength เพิ่มมาเป็นบวกสามนะครับแล้วก็ การ damage กายภาพนะครับอันนี้ก็คือ ลดไปห้าอันนี้ลดไปหกนะ season สามก็ลดไปเจ็ดนะครับแล้วก็บวกสิบห้าได้ Strength บวกห้า season สอง Strength บวกหกนะครับ season สามบวกสิบห้าได้ Strength บวกเจ็ดนั่นเองนะครับก็จบไปสำหรับเซต Tri Base หรือว่าเซตแดงนะที่เราเรียกกันเซตแดงเซตแดงนะครับ ต่อมาเซต Sprint นะครับนี่อันนี้นะครับก็ อย่างแรกเลยคือลดไล่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ บริวาร cast time นะครับจากเดิมสิบสองนะ season สามก็เพิ่มมาเป็นลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ season สามเพิ่มมาเป็นลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ลดไล่เพิ่มขึ้นนะครับชัดเจนแล้วก็ เอ็ม เอ ดี เค เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ season สองเพิ่มมาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ season สามเพิ่มมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้าน cri ได้เช่นเดียวกันนะครับ season สองเนี่ยก็เพิ่มมาสองเนาะ season สามเพิ่มมาเป็นสิบสองเลยนะครับตรงนี้นะฮะ บวกหกนะครับก็ เอ็ม เอ ดี เค ได้หนึ่งเนาะ season สองเพิ่มมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่บวกสิบห้าเนี่ย ตัว season สองจะเพิ่มเป็นสามนะครับ ส่วน season สามเนี่ยอันนี้คือเพิ่มนะครับบวกหกได้ เอ็ม เอ ดี เค สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะบวกสิบได้อีกสามนะครับแล้วก็บวกสิบห้าได้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับสำหรับเซต Sprint นะครับ ผ้าคลุมนะครับ INT ก็ season สองพอได้ INT เพิ่มมาหนึ่ง season สามก็บวกเป็นสามเลย Dex นะครับก็บวกอย่างละหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ season สองก็ได้ Dex เพิ่มมาเป็นสี่แล้ว season สามได้ Dex เพิ่มมาเป็นห้านะครับ อ่าแล้วก็ทุกๆบวกสองได้ M Def หนึ่งอันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกสิบการเวทนะครับก็อันนี้ห้าเนาะ season สองเพิ่มเป็นหก season สามเพิ่มเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็บวกสิบห้าได้ Dex เพิ่มสาม season สองได้เป็นสี่แล้วก็ season สามได้เป็นห้านะครับ ต่อมารองเท้า INT นะครับก็พอ season สองเนี่ยคือ INT start มาก็เพิ่มเป็นสี่เลยนะครับจากเดิมสองก็คือบวกสี่นะครับแล้วก็บวกหกได้ INT เพิ่มมานะครับ จากเดิมเนี่ยบวกสองเป็นบวกสี่นะครับ บวกสิบนะครับได้ INT บวกสี่อันนี้ก็เป็น INT บวกหกนะครับ เอ็ม เอ ที เค ก็จากเดิมบวกสิบห้า ได้ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ที่บวกสิบห้านั่นเองใน season สองนะครับ พอมา season สามอันนี้ก็เพิ่ม INT เป็นบวกห้านะครับแล้วก็บวกหกอันนี้เพิ่ม INT เป็นบวกห้าเช่นเดียวกันนะครับ บวกสิบ INT ก็เพิ่มเป็นบวกเจ็ดเลยนะครับแล้วก็บวกสิบห้าก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็เซต สุดท้ายไว้วิ่งนะอันนี้ก็สำหรับ sniper นั่นเองนะครับนะ Dex บวกสี่อันนี้ก็เป็นบวกห้านะครับ Crit damage ก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับซีซั่นสองนะต้านคีอันนี้เพิ่มมาสิบนะครับ บวกสิบได้ Dex สองได้อันนี้ก็เป็น Dex สามนะครับแล้วก็บวกสิบห้าได้เจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซีซั่นสองเนี่ยอันนี้ก็คือเพิ่มมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะที่เจาะเกราะบวกสิบห้านะครับซีซั่นสามเนี่ยอันนี้ก็คือ Dex บวกเป็นหกเลยนะครับ crit damage เพิ่มเป็นเจ็ดต้านคีเพิ่มเป็นสิบสองนะครับ Dex เพิ่มเป็นสี่นะแล้วก็เจาะเกราะ ที่บวกสิบห้าเพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับผ้าคลุมนะ AGI บวกหนึ่งนะครับ ซีซั่นสองบวกสองซีซั่นสามก็บวกสามนะครับฟรีนะครับ season หนึ่งบวกสองซีซั่นสองบวกสามซีซั่นสามก็บวกสี่นะบวกทีละหนึ่งนะครับแล้วก็ อันนี้งงเหมือนกันเนาะการ damage ธาตุลม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซีซั่นสองเพิ่มเป็นหกซีซั่นสามเพิ่มเป็นเจ็ดเออทำไมกันแต่ลมอย่างเดียวนะฮะ บวกสิบเพิ่ม AGI บวกหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือบวกสองซีซั่นสามก็บวกสามนะแล้วก็สุดท้ายรีไฟบวกสิบห้า cri บวกห้านะครับซีซั่นสองเพิ่มเป็นบวกหกแล้วซีซั่นสามก็เพิ่ม cri เป็นเจ็ดนะครับโอ้โหอันนี้เพิ่มเพิ่ม cri มาไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าไอเซตก้อยเนี่ยคือโอ้โหเพิ่มต้าน cri มาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า cri เนี่ย late game จะลำบากนะเพราะว่า มันต้องหาค่า cri เยอะๆนะครับถ้าใครจะเล่นสาย cri ต่อไปนะอ่ะต่อมานะครับรองเท้าบวก luck นะครับ ซีซั่นสองเนี่ยบวกเป็นสามเนาะแล้วก็บวกหกเพิ่มเป็นสองนะครับบวกสิบเป็นเท่าเดิมนะที่ซีซั่นสามแล้วก็บวกสิบห้าเพิ่ม luck มาเป็นบวกสามนั่นเองนะครับ ซีซั่นสามเนี่ยก็สตาร์ทมาเพิ่ม luck เป็นสี่นะครับแล้วก็บวกหกเพิ่ม luck เป็นสามบวกสิบเพิ่ม luck เป็นสามและบวกสิบห้าเพิ่ม luck เป็นบวกสี่นั่นเองนะครับอ่ะก็ จบแล้วนะครับส่วนอีกเซตหนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่มาเซตไรเดอร์นะที่มันบวก AGI บวกพวก Attack Speed เนี่ยมันไม่มีคนใช้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่มานั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่จะบอกก็คือว่า พอคลาสสามมันเข้ามาเนี่ย มันก็จะมี เรียกว่าเป็นเซตเนาะของสวมใส่นะครับเสื้อคลุมรองเท้า ของแต่ละอาชีพแยกกันไปนะซึ่งมันก็จะบวกของบวก status เฉพาะทางมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะ ลอง list มาให้ดูนะว่าอุปกรณ์ของสวมใส่คลาสสามนะครับรวมไปถึงอาวุธด้วยนะครับว่า อาวุธของสวมใส่นะครับที่เป็นเซต divine เนี่ยนะฮะ มัน support ไปทิศทางไหนเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ เห็นภาพมากขึ้นเนาะแล้วก็จะได้ดูกันว่า ของอาชีพไหนมันโกงเอออันไหนมัน meta นะครับเราจะเห็นชัดเลยจากอาวุธแล้วก็ของสวมใส่นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบวกสิบแปดนะถ้าจะเอาสุดนะครับตอนนี้ก็บอกกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ